สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ แจนค่ะ สวัสดีจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้นะคะแจนก็จะไปรับวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ก็คือครบกำหนดหลังจากเข็มแรกที่แจนฉีดก็คือสามอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันครบรอบฉีดเข็มที่สองนะคะ ก็จะไปที่สถานที่เดิมที่เราไปกันครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแจนจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าอาการหลังจากที่ฉีดเข็มที่สองเนี่ยจะมีอาการอย่างไรบ้าง เพราะว่าที่ฟังมาจากหลายๆคนก็คือทุกคนจะบอกว่าเข็มที่สองเนี่ยจะหนักกว่าเข็มแรก แจนก็ยังไม่แน่ใจก็ก็ยังกลัวๆอยู่เหมือนกันว่าตัวเองจะมีอาการแพ้อะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันกับตัวแจนเองนะคะ
Alright, alright, alright.
ตอนนี้นะคะแจนก็ฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ วัคซีนที่แจนฉีดนี่คือเป็นของไฟเซอร์นะคะ ทั้งเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สอง ตอนนี้ฉีดมาได้สองชั่วโมงแล้ว แล้วก็พอฉีดเสร็จก็ไปทานข้าวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป hiking กันต่อนะคะ คือจะออกไปเดิน hiking เพราะว่าช่วงบ่ายนี้เรามีเวลาว่างกันทั้งวันเลย ซึ่งก็ในการฉีดครั้งครั้งที่สองเนี่ยก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรือกลัวเหมือนครั้งแรกนะคะ เพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว แล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้านในให้ดูนะคะ เข็มที่สองที่จันฉีดนะคะ จันเจอเจ้าหน้าที่คนฉีดเนี่ยเป็นผู้ชาย เขาก็แบบว่าพยายามทำให้เรารู้สึกว่าไม่กลัวนะ อย่าอย่าเกรงอย่าอะไรเงี้ย คือแต่จริงๆเราก็ไม่ได้กลัวเราก็ไม่ได้เกรงด้วย เพราะว่าเราก็ฉีดมารอบที่แล้วแล้วเราก็อ๋อรู้แล้วมันไม่ได้เจ็บ จึงฉีดเนี่ยไม่ได้เจ็บเลยนะคะ ฉีดปึ๊กเดียวแค่อึดใจเดียวคือถอนเข็มออกแล้ว คือแบบฮะเสร็จแล้วเหรอ คือไวไวมากจริงๆ แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นผู้ชาย เวลาเขาปักเข็มลงไปเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าเข็มมันจิ้มจึ๊กลงไปแล้วก็ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้เสร็จเร็วดี <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบเข็มค้างอยู่ในในแขนเรานานอะไรอย่างนี้อาการตอนนี้นะคะยังไม่มีอะไรผิดปกติ ซึ่งกำลังรอดูว่าเข็มสองเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า เพราะว่าได้ยินคนอื่นเขาบอกมาว่าเข็มสองนะ คนที่ว่าแน่ๆนะ ตัวใหญ่ๆยังป่วยเลยยังไข้แตกเลยตอนกลางคืนเนี่ย คือเราก็กังวลว่าเฮ้ยเราจะไข้แตกหรือเปล่าถึงขั้นขนาดลางานล่วงหน้าไว้แล้วนะคะว่าพรุ่งนี้อาจจะไปทำงานไม่ไหวเพราะว่าไข้แตก ตอนนี้เราก็ฉีด vaccine มาได้สองชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาการ โดยส่วนใหญ่รวมๆ ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติ แต่แขนก็เริ่มจะรู้สึกว่า จะตึบๆที่แขนนิดหน่อย จะไม่ไม่ไม่เยอะ ยังยกได้เหมือนเดิม แต่ก็จะขัดๆนิดนึง ก็เป็นอาการของการฉีดยาค่ะ ตอนนี้เจนอยู่ที่แบ็กบีชนะคะ อู้ดูคลื่น I'm strong now. ลมแรงมากเลย อู้อากาศสดชื่นมาก ตอนนี้นะคะยอดผู้ที่ที่ได้รับ vaccine นะคะ ทั้งหมดเนี่ยที่แจนดูข้อมูลจากสองแหล่งนะคะ ที่แจนดูเปรียบเทียบกัน ก็คืออยู่ราวๆแปดสิบหกล้าน คนนะคะ คือแปดสิบหกล้านคนเนี่ยคือได้รับ vaccine แล้วนะคะ คือเริ่มเมื่อประมาณเดือนมกราคมถึงวันนี้วันที่สามเออวันที่ห้ามีนาก็ สองเดือนนิดๆ คนที่ได้รับไปแล้วทั้งหมด แปดสิบหก แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด ล้านคนแล้วค่ะ เกือบจะเก้าสิบล้านคนแล้ว เร็วมาก สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่า เลือกเฉพาะคนอเมริกาเท่านั้นที่ได้รับ vaccine ก็คือคนที่ มีหน้าที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเอ่อเขาจะแบ่งเป็นเป็นเฟสใช่ไหมคะ เป็นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟส A เฟส B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนไหนที่ มีความเสี่ยงสูงก็คนนั้นก็จะได้ได้รับ vaccine ก่อน ก็จะไม่ได้แบบว่าแยกว่าต้องเป็นคนที่เป็นคนอเมริกันเท่านั้น หรือคนที่เป็นใบเขียวเท่านั้น เป็น citizen เท่านั้นไม่ใช่นะคะ เขาให้หมดเลย ดูแสงข้างหลังแจนนะ แสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน ก็กะว่าจะมารอดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ตอนนี้เริ่มจะหนาวแล้วไม่รู้ว่าจะทนอยู่รอดูจนถึงพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่า สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ ของแจนที่ไปรับ vaccine เข็มที่สองมาเมื่อวานนี้ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย แจนมีอาการอย่างไรบ้าง อาการของเมื่อวานนะคะ หลักๆเลยก็คือปวดแขน ปวดระบมแขนมาก เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะจะปวดมาก ปวดจนรู้สึกว่าตัวเองจะขยับแขนไม่ได้ เหมือนแขนแขนตายไปเลย ปวดจนต้องใช้มือข้างที่ไม่ได้ไม่ได้ฉีดอ่ะ ต้องช่วยยกมือ ยกแขนข้างซ้ายขยับ เพราะว่ามันรู้สึกเจ็บมาก เหมือนครั้งนี้เจ็บ เจ็บจริงๆ แต่ว่าอาการแพ้ อาการมีไข้ขึ้น อาการข้างเคียงใดๆ ไม่มีเลย ปกติทุกอย่าง ไม่มีอาการแพ้ ไม่มีเวียนหัว ไม่มีคลื่นไส้ ไม่มีไข้ขึ้น แค่ อาการมาจากการฉีดยาแค่นั้นเองค่ะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังคิดว่าจะไปรับ vaccine ดีหรือเปล่านะคะ ก็ สำหรับแจนตัวแจนเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย ซึ่ง แจนคิดว่าสุขภาพของแจนก็โอเคในระดับหนึ่งที่ว่ามีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็คิดว่าแค่เรา มีสุขภาพดีแค่ตรงเนี้ยเราน่าจะ โอเค ไม่ vaccine ไม่น่ามีผลใดๆกับร่างกายเรา อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าใครยังก็กล้ากลัวๆอยู่ก็ ลองดู ระยะเวลาของคนที่เขาได้รับ vaccine ไปแล้วว่ามัน มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นบ้างในอนาคตก็ก็ใช้เวลาศึกษาตรงนั้นไปก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะ แต่จริงๆก็อยากให้ทุกคนที่มีสิทธิ์แล้วนะคะ ไปรับ vaccine กัน ให้ครบทุกคนนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราได้รับ vaccine แล้วเนี่ย ร่างกายเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมัน มันดีกับตัวเองมากกว่า แล้วมันก็ดีกับคนรอบข้างด้วย เพราะว่าทุกคนฉีดหมดเลย น่าจะ ปลอดภัยแล้วก็โรคนี้ก็น่าจะ ค่อยๆหมดไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย